จ้าสวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีพระสวยพระเก่ามาฝากพี่พี่ FC นะ ราคา150 บาทมีแค่42รายการ เรามีราคา300มีอยู่เดี๋ยวยกกล้องให้ดูเนาะนี่ราคา300 1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นอันนี้เลี่ยมเงินนะอันนี้เลี่ยมเงิน แต่นี้500ทุกชิ้นนะพี่นะเนื้อนวะทองแดงแล้วก็เนื้อเงิน นี่สั่งจองแพงมาก แล้วก็พระปิรัน500นะพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่ถูกใจก็สะกิดหาน้องเจแรมพระหลุดได้เลย บอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะ มีราคาแตกต่างมาฝากด้วยนะคะ วันนี้นะคะ บอกแล้วน้องเจแรมบอกแล้วว่ามีพระต่างจองเยอะมาก เพราะว่าเหมามาตั้ง20,000กว่าตอนแรกเอาแค่หมื่นกว่าบาทนะ15,000วันนี้โดนไปอีก9,500เนาะเยอะมากเลย20,000กว่าฝากพี่พี่ FC นะ ถูกใจชิ้นไหนบอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้องทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลย ติดต่อมาหาน้องเจแรมได้เลยนะ เรามาชมราคา150 บาทกันก่อนเนาะมี42รายการนะเรามาชมหมายเลขที่1กันก่อนเดี๋ยวให้น้องซูมแป๊บนึงเพราะว่ากล้องมันไม่ค่อยได้ ชมหมายเลขที่1กันได้เลยนะนี่ค่ะ หมายเลขที่1ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยม จึงเลยจึงนะ จัดได้จัดปิดได้เลย150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2นี่ค่ะหมายเลขที่2เป็นเต่า หลวงปู่สมบูรณ์ สวยมาก นี่โคตร ปิดได้เลยหมายเลขที่2ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3อันนี้เจอเหรียญที่3แล้วเพราะว่า มีหลายเหรียญอะมี2เหรียญเจ๊ค่ะไอ้น้องแรมขายไป2เหรียญ นี่เหรียญทองแดงโคตรสวยบอกเลยแกะ อันเนี้ยหมุนในนี้ออกอะแล้วก็ดูข้างในแล้วโอ้โหแจ่มโป๊ะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะหมายเลขที่4ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5อันนี้หลวงปู่ทวด ข้างหลังเป็นในท้าวเวสสุวรรณ เนื้อโลหะนะหมายเลขที่5ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6เป็นเหรียญหลวงพ่อโอ แกะไม่ออก เหรียญหลวงพ่อโอนะพี่นะนี่ค่ะ ปิดได้เลย ชอบพร้อมปิดออกที่พิจิตรปี39วังไซพูน ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7นี่ค่ะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงิน ยันสี่ ปิดได้เลยนะหมายเลขที่7ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8พระอาจารย์เอี่ยมเนื้อปากกา นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9นี่สมเด็จ ดูที่จัดได้เลยน้องแรมจัดให้150นะคะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10หลวงปู่ทวด นี่ค่ะ ปิดได้เลยหลวงปู่ทวด ต่อไปก็เป็นหมายเลข11 <coughs> อันนี้เนื้อผงว่าน เหมือนนางนะเหมือนนางจะนั่ง นี่ค่ะเป็นพระกรุ เหมือนเป็นนางพญาหรืออะไรนี่แหละนั่งหมายเลข11ต่อไปก็เป็นหมายเลข12ซุ้มกอนี่ค่ะจึงได้จึงนะพี่นะ จัดได้จัดต่อไปก็เป็นหมายเลข13พระปิดพระอินนี่สั่งจองจากวัดนะพี่มีตอกเลข9เนี่ยเลี่ยมแบบเนี้ยถ้าไม่ใส่ซอง99ก็ไม่มีทางได้นี่ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข14เป็นเหรียญอายุยืน หลวงปู่ศรีอายุยืน2517ต่อไปก็เป็นหมายเลข15อันนี้นางพญา พระกรุนางพญา ต่อไปก็เป็นหมายเลข16 25ไม่ใช่25ศตวรรษไหม นี่ปิดได้เลย กดจึงต่อไปก็เป็นหมายเลข17อันนี้เป็นพระยืน เนื้อผง ผงว่านนะพี่นะ สวยมากองค์ใหญ่ ต่อไปก็เป็นหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อบุญเย็น นี่ค่ะสร้างถวาย ปี21สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลข19นี่ค่ะอันนี้ยานสังวรนะพี่นะ นี่ปิดได้เลย สวยจริง ต่อไปก็เป็นหมายเลข20หลวงพ่อเปิ่นนี่ฝังตะกรุด1ดอก พ่อเปิ่นบางพระ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21สมเด็จเดี๋ยวดูด้านหลังก่อน กัลยา นี่ค่ะจึงได้จึง ต่อไปก็เป็นหมายเลข22หลวงพ่อเงินท่ามะไฟ นี่ค่ะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข23เป็นตะกรุดเงินนะพี่นะเป็นแผ่นตะกรุดอะ ปิดได้เลย คล้องด้วยเชือกสีแดงสายเหนือแน่เลยเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข24นี่ค่ะ เป็นพระกรุ พระกรุ อันนี้ก็เรียกพระอะไรคล้ายๆวัดพระปะมันเป็นกรุเดียวกันอะปิดได้เลยนะพี่นะหมายเลข24ต่อไปก็เป็นหมายเลข25หลวงปู่ทวด อันนี้หลวงปู่ดูนะพี่นะ ปลุกเสก ปิดได้เลยโคตรจึง อันนี้เป็นกระดาษนะพี่นะองค์พระอยู่ด้านใน หลวงปู่ทวด หลวงปู่ดูปลุกเสกต่อไปก็เป็นหมายเลข26หล่อโบราณหลวงพ่อเดิม นี่ค่ะต่อไปก็เป็นหมายเลข27คลองกระเชน พระป่าสามัคคีรุ่น2ช้าง นี่ พร้อมกล่องเดิม เพราะว่าได้บ้านๆอ่ะดี น้องเจแรมได้พระบ้านมาหลายชุด เก่าบ้างใหม่บ้างสั่งจองบ้างอะไรบ้างปะปนกันไปนะพี่นะ นี่ปิดได้เลย หมายเลขที่27ต่อไปก็เป็นหมายเลข28หลวงปู่เมี้ยนหลวงพ่อเมี้ยน อันนี้แพงนะหลวงพ่อเมี้ยนนะ ปิดได้เลยอยุธยา ต่อไปก็เป็นหมายเลข29สมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข30เหรียญ ในหลวงรัชกาลที่9นะพี่นะ นี่ก็สวยมาก ทองคำหรือเปล่าเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข31เหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงพ่อบุญเจริญพร นี่ค่ะปี58สวยจริง ต่อไปก็เป็นหมายเลข32ขุนแผนเนื้อดิน นี่ค่ะปิดได้เลยโคตรจริง ไม่รู้เป็นหลวงพ่อกลวยหรือเปล่าต่อไปก็เป็นหมายเลข33เป็นหลวงปู่แหยม นี่ค่ะ ออกฉะเชิงเทรานะพี่นะปี1กว่าปี19หลวงพ่อแหยมต่อไปก็เป็น34นางพญานี่ค่ะ ปิดได้เลย อาจารย์ถนอมหรือเปล่าต่อไปก็เป็นหมายเลข35เป็นเหรียญนาคปกปู่ศรีสุโธ ปิดได้เลยมีทั้งโค้ดไปเรียงเลขนัมเบอร์นะพี่นะหมายเลข35ต่อไปก็เป็นหมายเลข36พระปิดตา หกลักทาทองเก่า นี่ค่ะปิดได้เลยรู้ที่จัดได้เลยนะบางทีบางองค์บางชิ้นนะน้องเจแรมไม่รู้จักนะพี่นะเพราะว่า ไม่รู้จักเยอะ รู้จักแค่ตามบ้านของน้องเจแรมอย่างเดียวอะต่อไปก็เป็นหมายเลข37นี่ค่ะเป็นหลวงปู่ทวด หลังยันเป็นเนื้อโลหะนะคะ หมายเลข37ต่อไปก็เป็นหมายเลข38หลวงพ่อสำเนียง นี่ค่ะ ข้างหลังมียันนะพี่นะ หลวงพ่อสำเนียงต่อไปก็เป็นหมายเลข39นี่วัดระฆังเป็นไง จริงบ่สวยมาก <coughs> อย่าพลาดนะพี่นะอย่าพลาดนะของดีมันไม่ค่อยมีบ่อยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข40เจริญพรล่าง หลวงพ่อล้อม ออกที่101ปี555 ต่อไปก็เป็นหมายเลข 41 เป็นยักษ์ 41 เป็นท้าวเวสสุวรรณถือกระบอง องค์โคตรใหญ่ นี่ค่ะ วัดจุฬาเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข 42 นี่เป็นพระตัดเก้าพระองค์ พระแผงอะ ตัดเป็นกำแพงอะ นี่รอยเลยเห็นไหม เกือบเขาจะตัด บางทีก็ตัดเดี่ยว ตัดคู่ ตัดแบบนี้นะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลยหมายเลข 42 ราคา 150 บาทหมดแล้วนะพี่ ต่อไปน้องเจแรมจะบอกราคา 300 นะ นี่ค่ะ ชมชิ้นแรกของราคา 300 นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย อันนี้เนื้อผงสั่งจอง มีพระสั่งจองเยอะมาก ครูบากิจนะนะพี่นะ โคตรสวยอะ ปิดได้เลย แล้วก็ชมชิ้นต่อไป นี่ค่ะ อันนี้เนื้อดินขี้ไก่หลวงพ่อกวย องค์โคตรใหญ่ สวยมาก ก็มีน้ำหนักด้วยนะพี่นะ ต่อไปก็ นี่ อันนี้ก็หลวงพ่อเงินหน้าแก่ เลี่ยมเงินนะพี่นะ มีสองเนื้อให้เลือก เนื้อทองแดงกับเนื้อนวะ นี่ค่ะ เม็ดละ 300 นะพี่ เลี่ยมเงินนะ แค่เงินที่กรอบนี่ก็คุ้มแล้ว เม็ดละ 300 ต่อไปชิ้นละ 500 นี่เป็นพระปิลันทน์ อันนี้เป็นสมเด็จพระปิลันทน์นี่ค่ะ ออกวัดระฆัง ปี 38 <coughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ ของแท้มันดูง่ายนะพี่นะ ปิดไปที่กล่องละ 500 สั่งจองโคตรแพง ปิดได้เลย พระปิลันทน์วัดระฆัง มีห้าองค์นะ เป็นพระชุดนะพี่ ปิดได้เลยนะ 500 นะคะ ต่อไปพี่อย่าตาลายนะ เพราะว่าน้องซัดไปซัดมานะพี่นะ นี่ค่ะ นี่ก็หลวงพ่อเงิน อันนี้เนื้อเงิน อันนี้เนื้อนวะ ทองแดง ชิ้นละ 500 นี่ค่ะ ปิดได้เลย โคตรจึ้ง เนื้อเงินนะคะ คนไหนดูไม่เป็น ถ้าไม่ใช่เนื้อเงินเนื้อนวะ ไม่ต้องเอาไปนะพี่นะ นี่ค่ะ ปิดได้เลย ปี 555 ปิดได้เลยนะ ถูกใจทักหาได้เลย หายากมาก เพราะว่าถ้าไม่ใช่ลูกศิษย์ก็ไม่ได้เอาออกมานะพี่นะ เพราะว่าเขาบูชาออกมาสั่งจองทุกชิ้น ชอบชิ้นไหนบอก EP บอกหมายเลขให้ถูกต้อง ทักหาน้องแรมพระหลุดได้เลย ฝากพี่ๆ FC นะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เอาวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะ สวัสดีนะคะ